สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วจ้า ได้ นี่พี่น้อง หูหมูต้มเด้อพี่น้องจ๋า กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจ้ะ มาพี่น้อง ยับเข้ามาใกล้ๆ มากินนำกันจ้ะ ผักกะหลากหลายเด้อจ้ะมื้อนี้จ้ะ มาพี่น้อง เว้าหลาย แซ่บจ้ะพี่น้อง ใบสะระแหน่จ้ะ หอมแซ่บเด้อพี่น้อง มะระจ้ะ โหระพาพี่น้อง หอมแฮง หูหมูก็แบบ กรุบกรอบไหมพี่น้อง ยำยากจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บแซ่บกรุบกรอบจ้ะ มะระก็ขมดีดีพี่น้อง เข้ากัน แซ่บแฮงคือเก่าพี่น้อง แซ่บพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเอ๋ย บ่อยากเข้าปาก ขมดีดีพี่น้อง ใบสะระแหน่เด้อพี่น้อง กินกับหูหมูต้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันแซ่บแฮงจ้ะ แครอทจ้ะพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ลองเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกิน เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บเป็นตาหน่ายจ้ะ